เจอเยอะในนั้นอ่ะที่ไปเที่ยวกับ
เออ
เขาเรียกว่าเป็น เป็นการรับเชื้อจากการเที่ยวด้วยกันซึ่งอีกคนไปรับเชื้อมาจากไหนก็ไม่รู้อ่าเพราะเราไม่ไม่มีใครรู้
ไม่มีใครรู้ สวัสดีครับ ผมโกจังเจบีนะครับ ก็ วันนี้ผมมาสัมภาษณ์ คน คนหนึ่ง ก็เป็นเป็นเป็นเพื่อนผมเอง
ที่เคยผ่าน เคยผ่านเคยผ่านประสบการณ์
<laughs> เคยผ่านประสบการณ์ในการเป็นโควิด สิบเก้า แต่ไม่รู้สายพันธุ์ไหนเดี๋ยวค่อยไปคุยกับเขา ก็ สวัสดีกล้อง
ครับอ่าสวัสดีครับ
ชื่อชื่ออะไรชื่อ
ปุ้มปุ้มปุ้มเอาชื่อเล่นมาปุ้มปุ้ม
ชื่อ ชื่อปุ้มชื่อปุ้มชื่อปุ้มครับชื่อปุ้ม ก็ ปุ้มเพื่อนผมนะครับก็ เพิ่งเพิ่งเพิ่งจะ เป็นโควิด สิบเก้า แล้วก็อยู่ระยะเวลาการรักษาของเขาแล้วก็ออกมากักตัวครบกำหนดแล้วนะครับผมผมถึงมาสัมภาษณ์เขา
มีใบรับรองแพทย์
อันนี้คือคือครบกำหนดแล้วมีใบรับรองแพทย์มีอะไรหมดแล้วปลอดภัยนะครับปลอดภัยทุกอย่าง อันนี้คือปลอดภัยแล้ว ไม่มีเชื้อแล้วเชื้อตายหมดแล้วนะครับก็เดี๋ยว ถามปุ้มก่อนปุ้มปุ้มไปติด ติด ติดจากไหนมา
เอ่อ
ไม่รู้หรือว่า
เอางี้เอางี้รู้แต่แต่แต่อย่าพูดถึงดีกว่านะ
อ่าเราไม่พูดถึงกันไม่ถูก
ก็คือแบบเอาเอาไว้ว่าคน ภายใน ใกล้ๆตัวเอาคนใกล้ตัวคนใกล้ตัวดีกว่าเอาคนใกล้ตัว
คนใกล้ตัวก็คือ
คนละแวกเอาคนในคนใน พื้นที่หมู่บ้าน
ครับผมก็คือกาดตกเรากาดตก
อะไรประมาณ ใช่
กาดตกเพราะ
ลืมลืมมัวแต่สอนคนอื่นมัวแต่บอกคนอื่นไง สุดท้ายตัวเอง พลาด
การกาดตกเพราะอะไรเพราะเรา ที่ละกาด
มั่นใจมั่นใจมั่นใจว่าคนที่นี่
อืม
ไม่น่าเป็นโควิดเพราะว่าไม่ได้ไปส่วนใหญ่คนที่นี่ไม่ค่อย
ไม่ได้ไปไหน
ไม่ได้ไปเดินทางอ่าไปต่างจังหวัดไปพื้นที่เสี่ยงไป
หมู่บ้านเราไม่ได้ไปไหนกัน
อะไร แต่ก็ สุดท้ายตัวเองกาดตกเองนะสำคัญมาก
กาดตกกาดตกเพราะไม่เรา
สำคัญที่สุดเลยคือไม่เว้นระยะห่างกับไม่ใส่แมส
ไม่เว้นระยะห่างไม่ใส่แมสจุด
อ่า
จุดสำคัญก็คืออ่าให้ปุ่มเราคือจุดสำคัญในการที่จะเป็นโควิดคือนี้คือการพูดคุยกันอย่างนี้แล้วไม่ใส่แมส
เอาจากจากที่เจอกับตัวเองคือ คุย กันในระยะ ประชิดเลยต้องบอกว่าประชิดไม่เว้นระยะไม่เว้นมาไม่
ประชิด แบบนี้แบบนี้ป่ะ
อ่าประไม่เลยอย่างนี้เลย
แบบนี้แล้วแล้วไม่
ไม่เว้นระยะห่างเลยไม่ใส่แมสทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
ไม่ไม่มีอุปกรณ์ป้องกัน ทั้งคู่
อ่ะก็เริ่มเริ่มก็คือ เป็นเวลา สองวันที่คุยกันสองวันติดๆระยะเดียวกันเลย
สองวัน ที่คุยกัน แล้วแล้ว
เหมือนกันหมดทุกอย่างไม่ใส่แมสทั้งทั้งสองวันเลย
ไม่ต้อง แล้วเราแล้วเรารู้อาการได้ไงเรารู้เรื่อง
อ่า วันที่สามวันที่สาม
วันที่สาม
วันที่สามอ่า ประมาณสัก ตื่นมาก่อนไม่เป็นไรนะปกตินะสองวันที่ผ่านมา ที่คุยกันแต่พอวันที่สามเหมือนเริ่มฝัก เหมือนเชื้อเริ่มแต่จริงๆเชื้อน่าจะเข้าไปตั้งแต่วันแรกละ
อืม
แต่พอวันที่สองเนี่ยก็อาจจะ ยังไม่ยังไม่ฟักตัวอ่า
ยังไม่ฟักตัว
ยังไม่ยังไม่แพ้ยังไม่เออยังไม่ฟักอะไรอย่างนี้ดีกว่าประมาณนั้น พอวันที่สามปุ๊บ ประมาณ ตื่นมาตอนตอนเย็นก็ปกติ มาเริ่มมีอาการประมาณสักสองทุ่ม เรารู้สึกว่า ร่างกายเราผิดปกติ
เป็นมันเป็นไข้แล้ว
มันไม่ใช่เป็นไข้โควิดตัวนี้ ส่วนใหญ่เท่าที่ที่ที่พูดคุยกับคนที่เป็นด้วยกัน ที่โรงพยาบาลสนามอ่า เท่าที่เราไปคุกคีด้วยนะเราก็จะถาม ว่าเป็นยังไงบ้าง ส่วนใหญ่จะไม่มีอาการ
ไม่มีอาการนะครับ
แล้วก็ บางคนสุดถ้าส่วนส่วนส่วนมากจะไม่ไม่ไอไม่เจ็บคอไม่
ไม่มีอาการไม่มีอาการอะไรเลย
ไม่มีน้ำมูกอะไร ใช่ไม่มีอาการไม่วัดไข้ก็ไม่เจอ
เป็นบางคนไหมเป็นเป็นบางคน
เป็นบางคนแต่ส่วนน้อยที่จะเจอเป็นไข้แต่จริงๆแล้วอย่างเรา แล้วก็อีกหลายๆคนที่ถามก็คือมันไม่มีไข้อ่ะ แล้วก็ไม่ได้เป็นอย่างที่ ระบุไว้ในนั้น จะมีอยู่แค่
ไม่ ใน ก็คือไอไอที่เราดูในไทม์ไลน์ของแต่ละคนคือว่าระยะเวลาสี่วันจะเป็นอย่างนี้
อ่าไม่มัน
ห้า ห้าถึงแปดวันจะเป็นอย่างนี้
มันเหมือนกับว่าเรา จริงๆแล้วแบบพวกโควิดเนี่ย มามาตรฐานมันเลยจริงๆน่าจะอยู่ประมาณเจ็ดวันแปดวัน
เจ็ดวันแปดวัน
หลังจากนั้นคุณรอด สำหรับแต่แต่ต้องบอกกันนะว่าสำหรับคนมีโรคประจำตัวนะ หนึ่งคือคนที่มีโรคประจำตัวเนี่ยอย่างเช่นโดยเฉพาะเบาหวาน
อืม
จะแรงมากจะรุนแรงมากสำหรับสำหรับโรคนี้นะแต่ถ้าคนอย่างปกติอย่างเราเนี่ย
เบาเบาหวานนะครับ ก็คือ
แทบจะไม่ไม่มีผลอะไรเลยเอาง่ายๆก็จะอาจจะมีอย่างที่เป็นก็แล้วแต่คนจะเป็นมากน้อยแต่คือส่วนใหญ่ก็ เท่าที่สังเกต เท่าที่คุยก็ หลักๆก็จะมีประมาณว่าเมื่อยตัว โควิดนี่เมื่อยเมื่อย
แค่นั้น
มันล้ามันมันเขาเรียกอะไรมันเหมือนคน
มันล้ามันเพลีย
มันเพลียมันเพลียมันอยากมันอยากนอนเพราะวัน
มันไม่อยากไม่อยากลุกไม่อยากลุกไปไหน
เพราะวันที่สามที่ที่เริ่มรู้สึกก็คือ เชี่ยทำไมแบบเรา มีมีมีความรู้สึกแบบ อยากจะปิดร้านครับไม่อยากขายของละคือ
อืมก็คือต้องบอกก่อนว่าปุ้มปุ้มเขาขายขายของนะครับขายของในหมู่บ้าน
ไม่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 ได้แบบว่าไม่ได้รู้สึกแบบว่า
ขายของในหมู่บ้าน
มันไม่รู้สึกเหมือนเดิมเลยมันอยู่ดีมันเปลี่ยนปุ๊บไปเลยแบบ มันก็เหมือนกับ ความรู้สึกเรามันแบบปุ๊บ
มันก็คือ
อยู่ดีๆเฮ้ยทำไมกูเฮ้ยทำไมเรา
มันมันไม่เหมือนเป็นไข้ธรรมดา
ขี้เกียจ มันไม่ได้เป็นไข้แต่ตอนนั้นมันมีความรู้สึกว่า อยากปิดร้านแล้วก็เข้าบ้านอาบน้ำนอนอืมอยากพักผ่อนแล้ว
อยากจะนอนอย่างเดียว อยากจะนอน
ทำไมรู้สึกมันเหนื่อยแท้ทั้งที่ ถามว่าจริงๆมันเหนื่อยไหมมันก็มันก็ไม่ได้มันก็ปกติก็เหนื่อย
อืม
กว่านั้นก็มี แต่พอวันนั้นอ่ะเรารู้สึกได้เลยว่าเฮ้ย ไม่ไหวละ วันนั้นปิดร้านเร็วเลยรูดร้านปุ๊บปิดร้านปุ๊บอาบน้ำปุ๊บนอนหลับเลย
ก็คือ
ตื่นมาคราวนี้เป็นเรื่องเลย มันหนักกว่าเดิม
มันหนักกว่าเดิม
ตรงที่ไม่มันหนักกว่าเดิมคือมันไม่เหมือน มันไม่เหมือนไข้หวัดใหญ่ไข้หวัดใหญ่มันจะปวดกระดูกปวดตัวแล้วนอนลุกไม่ขึ้นแต่อันเนี้ยลุกได้แต่
อ่า
เมื่อยเมื่อยตัวมากแบบ
เมื่อย
อือหือมันเลือมันมันล้าไปหมดเลยมันมันล้าแบบไม่เหนื่อยนะ
เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยเพราะว่าเราเราน่าจะเชื้อไม่ลงปอดตอนนั้น
แล้วแล้วกี่วันเราจะกี่วันถึงถึงไปตรวจปุ้มอยู่กี่วัน
เอ่อ เอ่อกินยาพอหลังจากวันนั้นนะหลังจากเช้านั้นนะพอเช้าวันที่สี่ มัน มันรู้สึกว่า เฮ้ยมันหนักเว้ยหนักกว่าเดิม
ไม่ไหวแล้ว
คือจากเมื่อคืนที่เราว่าเราเพลียวันนี้มันเพลียกว่า
อืม
มันนอนมันอยากจะนอนแล้วมันอยากจะคือร่างกายมัน มันล้าไปหมดเลยมันล้ามันแต่มันไม่ได้ปวดเหมือนเหมือนแค่ว่าใหญ่นะมันมันล้าแบบล้าเหมือนคน
แล้ว อะไรอย่างนี้เราไป
อ่อนเปลี้ยเพลียแรงนะ
แล้วเราปุ้มไปตรวจที่ไหน
เอ่ออย่างเอ่อตอนตอนแรกเราไม่รู้เราไม่คิดว่าเราเป็นหนึ่งคือเราเราเราไม่มีอาการในในที่มันระบุไว้อะนะอย่างเช่นมีไข้ไอเจ็บคอน้ำมูกไหลเอออะไรอย่างเงี้ยผื่นขึ้นตาแดงเงี้ยเราไม่เป็นแต่พอ
อืม ก็คือดูแล้วไม่มีเลย
ความรู้สึกเราคือเอ่อปวดหัว ปวดหัวข้างเดียวด้วยนะปวดหัวเสร็จปุ๊บแต่ลุกปวดลูกตาด้วยเวลาก้มแต่ หลักๆคือจะเมื่อยตัวล้า
เมื่อยตัว
ล้ามากล้าล้าล้าเลยล้าเลยเป็นคนเหมือนคนทำงานมาหนักๆแล้วแบบ ลุกไม่ขึ้นอ่ะอ่าก็นอนนอนไป
อืม
ก็กินยาบ้างอย่างอ่าพวกพาราอะไรเงี้ยแก้ปวดแล้วก็ หลังจากนั้นอ่ะอ่าสองวัน ก็คือ วันที่สองก็เริ่มดีขึ้นก็เริ่มลุกได้ปกติก็ความล้าก็จะหายไป พอวันที่สามนี่คือแทบไม่มีเลย
วันที่สามนี่หมายถึงนับมาเป็นเจ็ดวันแล้ว
อ่าถ้าจริงๆก็ถ้าเริ่มจาก จากที่มันออกอาการก็น่าจะเป็นวันที่สาม
ใช่ไหมเจ็ดวันแล้ว ไม่ใช่ที่สามที่ปุ้มบอกว่าสี่สี่ออกอาการเสร็จแล้วก็กินยา
สี่เนี่ย อ่าสี่กินยาห้า ห้าก็กินยานิดหน่อย
ห้ากินยานิดหน่อย
อ่าอ่าวันที่หก
ใช่ไหมประมาณหกหกเจ็ดคือมัน
วันที่หกเริ่มเริ่มดี มันเริ่มเดิน
อ๋อวันที่หกเริ่มดี
อ่าเริ่มเดินได้เริ่มเริ่มก็เริ่มปกติอะแต่
ก็
เจ็ดแปดก็เริ่ม วันที่แปดเนี่ย
กลับมาเหมือนเดิม
แทบจะไอ้นี่เลยก็คือปกติเลยจะออกไปขายของอยู่แล้ว
อืม
แต่ ดันแบบมีคนเจอในนี้เป็นโควิดในหมู่บ้านอ่านั่นแหละเป็นเหตุที่เริ่มจากที่
อ๋อ ถ้าถ้าไม่มีคนเป็น
ก็ไม่รู้หรอก
ก็ไม่รู้ก็ <laughs> ชื่อ
ก็ก็แพ้เออไม่ไม่จริงๆแล้วอ่ะ ดีไม่ดีก็อาจจะไม่ได้แพร่เชื้อมากหรอกเพราะตอนนั้น ถ้าออกมาขายของจริงๆที่น่ากลัวจริงๆน่าจะเป็นช่วงวันที่สาม
อืม
ที่เราซมไปสองวัน
ใช่
วันนั้นอ่ะจริงๆก็จะถ้าฝืนออกมาขายของก็ได้นะแต่ช่วงนั้นอ่ะเชื้อน่าจะแรงมาก
เชื้อนะแพ้ เนี่ยเชื้อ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 น่าจะแพร่ช่วงวันที่สาม
เริ่ม ใช่แต่คือเรา รู้สึกขี้เกียจมันเหมือนมีความขี้เกียจอยู่ เพราะอาจจะเป็นเพราะโควิดด้วยแหละอ่าแต่แต่เราเราก็อยากนอน แต่ ไม่ได้อยากนอนอย่างเดียวเหมือนเหมือนแรกๆแล้วเดินไปเดินมาเนี่ยจะอยากแต่ไม่อยากขายของ
อืม แล้วแล้วอย่างนี้กี่วันไปไปอยู่โรงพยาบาลกี่วัน
เสร็จเสร็จแล้วเอาไปเสร็จแล้วก็ตรวจเจอ
ตรวจเจอเสร็จ
คือ พอคนในนี้คนในหมู่บ้านเจอปุ๊บ เราก็เอาละ
เราก็ไปตรวจ
ต้องโดนแน่นอนต้องไปตรวจละพอตรวจปุ๊บอีกวันหนึ่งแล้วรับผลมาปุ๊บ
โรงพยาบาลมารับเลย
อ่า เออเย็นโรงพยาบาลมารับ
แสดงว่า
รับเสร็จปุ๊บไปเอ็กซเรย์ปอด
แสดงว่าตอนนั้นเตียงยังไม่เต็ม ว่า
ไม่ไม่เต็มไม่เต็มไหมเต็มไหมเต็มไหมก็
ไม่เต็ม
ก็ ใช้ใช้ใช้อ่าแยกกันระหว่างคนที่ มีฝ้าที่ปอดคือมีเชื้อลงปอด
อืม
กับคนที่ไม่มีค
เชื้อลง
ือปอดคือปอดสะอาดปอดใสอ่ะ
เชื้อลงปอดนี่คือไปโรงพยาบาล
คือคืออยู่โรงพยาบาลอ่ะ admit โรงพยาบาลแต่ส่วนคนที่
อยู่โรงพยาบาลนะ คนที่เป็น
คนที่ไม่มีเชื้อที่ปอดไม่มีฝ้าที่ปอด
โรงพยาบาลสนาม
ก็จะไปโรงพยาบาลสนามอ่าแล้วก็จะเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ยมาตรฐานมัน
อืมแล้วก็ แล้วก็จะมีคนที่ กักตัวอีก
ก็จะเป็นพวกระยะ
สุ่มเสี่ยง
ระเขาเรียกอะไรอ่ะเอออ่าอ่าอ่า
คนที่อยู่สุ่มในในอยู่ที่ในในกลุ่ม
เป็นวงที่หนึ่งวงที่สองวงสามอะไรเงี้ยอ่า
กลุ่มสุ่มเสี่ยงก็จะจะแยกไปอีกที่หนึ่ง
ใช่ใกล้ชิดแบบอันตรายขนาดไหนอ่ะมันจะแยกเป็นเป็นวงวงอ่ะอ่ะ
แต่ตอนนี้ตอนตอนนี้ก็หมู่บ้านผม
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วไม่มีละเพราะว่าโหเป็นเดือนแล้วนะ
หมู่บ้านผมหมดแล้วไม่ไม่มีแล้วจัดการไว
สิบสี่วันเพราะจริงๆแล้วเชื้อใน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 
จัด
ตามมาตรฐานเลยคือ
สิบสี่วัน
มาตรฐานเลยนะเจ็ดวันแปดวัน ถ้าคนแข็งแรงเชื้อหายหมด
อืมแล้วเขาก็จะ
เชื้อตายหมด ร่างกายมันต้านทานได้แล้วหลังจากนั้นก็อาจจะเหมือนเป็นการพักฟื้นร่างกายส่วนตัวส่วนตัวคือ ไม่ต้องกินยาเลยสักเม็ดเดียว
ก็คือละ ผมไม่ได้กินยาเลย
ไม่กินยาเลยตั้งแต่วันแรกที่ที่กินที่กิน
ไม่มี ไปโรงพยาบาลก็ไม่มียาให้กิน
คือเราไม่ได้เราไม่ได้อยู่โรงพยาบาลไงเราอยู่โรงพยาบาลสนาม
โรงพยาบาลสนามก็
แต่ช่วงนั้นมันยาต้านมันขาดมั้งมันอาจจะเป็นช่วงที่เราไม่แล้วเราก็ไม่ได้เป็นอะไรร่างกายเรายังไม่ได้เป็นอะไรด้วย
โอ้โห เขาก็ปล่อยให้ให้
ก็ปล่อยให้ใช้กินกันนอนเออประมาณนั้น
ไป ผมเคยบอกเคยบอกหลายคนแล้วว่าถ้าถ้าร่างกายเราแข็งแรงเนี่ย คนที่เป็นโควิดจริงๆอ่ะ
ไม่น่ากลัวไม่น่ากลัวสำหรับเราแต่น่ากลัวสำหรับคนมีโรค
เขาจะให้ ให้ ให้ภูมิต้านทานของเราเนี่ยไปสู้กับโควิดเอง
อ่าใช่เหมือนต่างประเทศ